เรื่องต้องสร้าง ผมเนี่ยจะกำหนดคำให้3คำครับ ผู้เล่นจะต้องเอาคำพวกนี้นะครับผมมาสร้างเป็นเรื่องราวอะไรก็ได้
หลังจากนั้นผ่านไป เขานั้นได้กลับ ชาติมาเกิดครับ แต่เขากลับมากลายเป็นแมว
ไม่ผ่านครับ อันนี้ผมไม่ให้
ไม่ผ่านครับ
ปีใหม่ก็เลยแนะนำไอ้นี่เลยสบู่พากันชง
อ๋อสบู่ที่ใช้แกงส้ม
ให้ผ่านครับ ให้ผ่าน
ผมให้พี่โอ๊ตชนะไปเลยครับผมเกมนี้ได้ไป1เกม วันเนี้ยรู้สึกว่าเป็นวันที่เราอยู่ในกับเป็นวันที่ผู้เล่นอยู่ในกำมือเราที่สุดเพราะว่าวันเนี้ยคือวันที่เราคุมเกมจริงๆ ตอนเนี้ยเป้าหมายของชีสคือ
ไปเองไป
ตอนเนี้ยคือชีสไม่ผ่านชีสเป้าหมายของชีสคือต้องหาคนชิบหายไปด้วยกัน
ใช่ ฉันมาเพื่อก่อกวนโดยเฉพาะ
พอแล้ว
ไม่อัน
เสียงดังฟังชัด
มารอบที่3ครับของพี่นัทนะครับ ผมขึ้นคำเลยแล้วกัน ตัวเดินเรื่อง ตุ๊กตาหมีที่มีชีวิต จะได้เดินเรื่องได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเดินเรื่องไม่ได้เลย
ตุ๊กตาหมีที่มีชีวิตอ๋อเพลงของลุลา
เพลงอะไร
ตุ๊กตาหมีไง อ่ะไม่เก็ตค่ะ
อันนั้นมันตุ๊กตาหน้ารถไม่ใช่เหรอ
อ่ะอย่างน้อยตุ๊กตาหมีเอาไปแทนตุ๊กตาหน้ารถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะ
เออ
โอ้โห
สถานที่
อาบอบนวด
พวกมึงดูเท็จมากไปแหละเอาจริง เท็จที่ไม่ใช่ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะทอล์กโชว์อ่ะที่มันเป็นทอล์กเวทีทอล์ก
มันไม่ใช่ TED Talk อ่ะ มันคือ TED ภาพยนตร์อ่ะ
ภาพยนตร์หมีน้ำตาลที่มันจะไอ้นี่หน่อยอ่ะ
ใช่
สถานที่สตูดิโอ แค่นี้ สถานการณ์ กรีดร้อง นี่คือ3คำที่ได้นะครับ ตุ๊กตาหมีที่มีชีวิต สตูดิโอ กรีดร้อง3คำนี้จะแต่งเป็นเรื่องได้อย่างไร ถ้ากูบอกว่า3คำนี้สื่อถึงอะไรเนี่ย
5 วินาทีเริ่มครับ
นะฮะ อ่ะเวลาเท่านี้ละกันนะครับ ขั้นต่ำ30ไม่เกิน2นาที โดยที่เวลาเท่านี้เมื่อบวกคำนวณแล้วจะทำให้พี่นัดนั้นเริ่มเล่าได้ครับผม
นับตั้งแต่ที่กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับเขาที่สตูดิโอของรายการเกมตามใจกูเนี่ยนะครับ เมฆธีรวัฒน์พิธีกรนะครับได้เชิญผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือ เขาชื่อนัทธนภัทรครับเขามากับตุ๊กตาตัวหนึ่งนะครับมากับตุ๊กตาตัวหนึ่งตุ๊กตาตัวนี้นะครับ
อ้าวเหรอนึกว่าโฟพักขพล
เขาบอกผม นัทธนภัทรก็บอกว่าตุ๊กตาตัวนี้นะครับเป็นตุ๊กตาที่มีความพิเศษเป็นตุ๊กตาที่เขารักมากๆนะครับวันนี้เขาจะมา เอามาโชว์ตัวดู ระหว่างที่พวกเขาดูตุ๊กตาตัวนี้ฮะมันสามารถพูดคุยกับคนดูทั้งส่งรวมทั้งโฟพักพลด้วย
อ๋อมา
เฮ้ย
โฟก็บอกว่า เดี๋ยวจะขายสบู่พากระชงให้นะ
โอ้เฮีย
จะเอาดีกว่า
อ๋อ
ทันใดนั้นเนี่ยพอเอาน้ำเนี่ยล้างน้ำอาบน้ำให้กับตุ๊กตาตัวนี้ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาที่กลัวน้ำมาก
อืม
ตุ๊กตาตัวนี้มันร้อง อีนะไม่ เมฆโฟและผู้เล่นหนีเลย แต่ตุ๊กตาตัวนั้นมันก็ตามไปมันตามไอ้แล้วก็ตามไปอาฆาตแค้นทีละคนทีละคน
โอ้โห
เมฆเลยคนเดียวที่เหลือรอดชีวิตมาได้บอกว่า
อ่ะโอ้
เอา ปีใหม่ กัดมันเลยลูก
อ่ะและหลังจากนั้นตุ๊กตาตัวนั้นก็เข้าฝั่งโลงและฟื้น
อืม
นะครับ
คืนชีพ
ปีใหม่มันก็ได้รางวัลจากเจ้านายมันเอง นะครับเอารางวัลที่ได้นั้นนะครับเป็นรางวัลที่ คุ้มค่ามากๆเลยนะฮะ
นั่นคือหุ้น
อืม
นะครับ
บริษัท MakeZenzeC
ไม่ใช่ครับ ได้ไปนั่นแหละครับของรางวัลนะครับเขาได้ไปเลยครับเพราะเจ้าของมันจะไม่อยู่แล้ว
เวลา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 
ทำไมรอบนี้มันนานจังวะ
เกือบแล้วรายการกูเกือบโดนยึดละเกือบละ
เอ๊ะ พูดตุ๊กตาจริง
ผมว่าด้วยบริบทผมให้ละกัน
เป็นตุ๊กตาเขาพูดไอ้ยังถือถึงตุ๊กตาหมีถูกไหม
ยังก็น่าจะเป็นเขาบอกว่าเป็นตุ๊กตาหมีแต่เขาไม่ได้บอกเป็นคำนี้เลยว่าตุ๊กตาหมีที่มีชีวิตเขาแค่บอกว่าไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ย มันพูดได้
มันพูดได้
ตรงส่วนนี้ผมให้ก่อนละกันถือว่ารอดไปแต่ในการตัดสิน ว่าจะให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านรอบนี้พี่นัทเราเล่าแบบว่ามีการ tie-in บางส่วนบางอย่างแล้วก็เลือกเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆซึ่งก็คือสตูดิโอเกมตามใจกู ซึ่ง กูรู้สึก <laughs> ว่า เกมตามใจกูเราก็ไม่ใช่สตูดิโอที่มันจะดูเป็นคือเราไม่เคลมเราไม่เคยพูดเลยแล้วเราจะบอกให้เดียว คือด้วยคอนเซ็ปต์อาจจะเป็นพี่นัทมาครั้งแรก คือไอเกมตามใจกูอ่ะเราเป็นไลฟ์สไตล์เกมโชว์เนาะเพราะฉะนั้นเราจะเอาความ real ๆของพวกเราอ่ะมาเล่นก็คือ มีก็คือมีดอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ว่ากันก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเขาอาจจะยังไม่รู้รายการเรามาก แล้วรวมบอกว่า3คำที่ให้มามันก็เล่าได้ดี และเชื่อมโยงแต่เรื่องโหดมาก เรื่องโหดมากนะฮะ แล้วก็แอบมีจังหวะที่ไหลไปตามชีตนะฮะ เพราะฉะนั้นผมให้ ผ่านครับผม
โอเค
ข่าวนี้แหละต้องลุ้นกับโฟแล้วว่าโฟจะให้ผ่านหรือไม่ผ่าน เชิญฟังคำตัดสินครับ
คือส่วนตัวนะฮะผมมองว่าความรู้สึกนึกคิดก็คือการเล่าถึงเรื่องภายใน <laughs> ภายในตรงนี้เลยอ่ะซึ่งเป็นการใช้ไหวพริบที่ค่อนข้างดีอันนี้รับได้ แต่ถึงแม้ว่ามี่จะบอกว่าตุ๊กตาเนี่ยบอกว่ามีชีวิตถือว่ายังอยู่ใน context ถูกไหม มันอยู่ในบริบทที่ถูกต้อง มันนำเมฆให้สำหรับผมเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน ก้ำกึ่งมากเลยอ่ะ พูดตรงนี้ว่าก้ำกึ่งมากแต่ว่าในการดำเนินเรื่องถือว่าค่อนข้างดีครับเพราะนั้นผม ให้ผ่านครับ
เอ้ย
อ้าว 2ผ่านครับพี่น้ำชนะ1เกม
เดี๋ยวเชียบ
ชี้จะเหงาหรือเปล่านะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวรอดูก่อนถ้าเกิดสมมติว่าเขาผ่านกันหมดเลยแบบ2ผ่านเดี๋ยวกูให้มึงเล่นวัดดวง แถมให้คนที่4ครับผม
เอามาดิ
พี่ออย
เย้
พี่ออยนี่ก็คือขาประจำที่อยู่กับตามใจกูเรามาโดยตลอดนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าพูดกันตามจริงก็ไม่ค่อยตลอดนะเพราะว่าบางช่วงก็
แต่ก็
ไม่ได้ active หายไป
ไม่อยู่ ใช่แต่ว่าก็จะเป็นผู้เล่นหลักๆที่เรามักจะได้เห็นกันใช้ตอนนี้แล้วกันเนาะโอ้ประมาณ 2-3 ครั้งละ
ใช่ ใช่
นะครับผม มา เอาโจทย์เลยดีกว่า
เออ
โอเค โจทย์นะครับ เสียงอะไรนะโจทย์เดินเรื่องครับนายพรานครับผม
นายพรานนายพรานก็แตกได้หลายแขนงอยู่
สถานที่ครับ
อืม
สมาคมคนรักเมีย
อืม
สถานการณ์ครับ
situation
เล่นบอร์ดเกมนายพรานสมาคมคนรักเมียเล่นบอร์ดเกม3คำนี้แต่งเป็นเรื่องได้อย่างไรผมขอสุ่มเวลาก่อนถ้าพร้อมแล้ว3คำนี้จะเล่าเป็นเรื่องอะไรได้ เริ่มครับ
เรื่องมันก็เริ่มต้นที่นายพรานนะฮะแกล่าสัตว์นะฮะแกเป็นวักเป็นเวรนะฮะจนกระทั่งชนิดที่ว่านะฮะ ป่านะฮะที่เขาอยู่ตอนนี้นะฮะเริ่มไม่ค่อยมีสัตว์ให้ล่าสุดท้ายนะฮะเริ่มเบื่อก็เลยนั่งเล่นบอร์ดเกมกันนะฮะ เล่นไปเล่นมานะฮะจนสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเล่นไม่ลืมหูลืมตาเลยข้ามวันข้ามคืนจนเมียควันออกหู เรื่องนี้มันก็เลย ไปถึงสมาคมคนรักเมียครับ
อืม
ออก
เมียเขาได้เข้าไปฟ้องสมาคมว่าอีผัวเฮงซวยคนนี้เนี่ยเล่นบอร์ดเกมไม่ดูแลเมียเลย
อืม
นะฮะสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นะฮะแทนที่นายพรานจะล่าสัตว์กลายเป็นว่าเมียไปล่านายพรานแทนนะฮะเพราะทำเรื่องเฮงซวยขนาดนี้นะฮะซึ่ง
อะ อะไรวะนึกว่านายพรานจะล่าเมีย
ล่าทำถ้วยควันออกหูใครจะอยู่อ่ะ สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราได้รู้นะฮะว่าบางครั้งนะฮะการอยู่เป็นโสดก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแล้วดูแลแฟนให้ดีมิฉะนั้นนะครับคุณอาจนะฮะจะไม่ได้ตายพร้อมกับแฟนคุณอาจตายก่อนแฟนนะครับผมจบข่าวสวัสดี
ยังจบไม่ได้ฮะเวลายังเหลืออยู่ครับต้องเล่า
ไอ
ไอ้จะเหลืออยู่เหรอ
ต่อฮะ ต้องเล่าต่อฮะ
โอ้ตายละ
ไม่อ่ะ
ภาคสองก็ได้ภาคสองก็ได้ภาคสอง
ก็ ภาคสองพี่
เอามา ไหนๆมวยภาคแรกจบภาคสองต่อเลยดีกว่านะฮะด้วยความที่ว่าครับเมียไล่ตามนายพรานนะฮะจนไล่จนเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกนะคะสุดท้ายกูไม่ไล่แล้วกูเล่นบอร์ดเกมร่วมกับมึงแม่งเลย
อืม อืมเข้าพวก
อ๋อ ลงตังเท่าไหร่พี่ลงตังเท่าไหร่
20,000อะไรอ่ะ หลังจากนั้นนะฮะเล่นกันไปเล่นกันมานะฮะก็เกิดมหกรรมคว่ำโต๊ะเกิดขึ้นนะฮะเพราะต่างคนต่างหัวร้อนใส่กันฮะว่า กูแพ้ตลอดทุกทีไม่รู้ทำเป็นต้นอะไร
หมดเวลา
อ๋อ
เล่นบอร์ดเกย์
เกม
เกมบอร์ดเกม โอเคอีกสักหนึ่งจ็อกนะฮะ
<laughs>
รอบนี้ต้องโฟร์แล้วฮะ
ก็นะครับจากที่เล่ามานะครับจริงๆเล่ากว่าหมดเวลาด้วยนะครับแต่กฎบังคับเขาต้องเล่าต่อไว้เลยเนาะ
เล่าจนกว่าเวลาจะหมด
ไอ้เราก็ไม่รู้ ไอ้เราก็รีบปิดก่อนไงกลัว fail auto
อ๋อแต่ผมก็เลยคิดอัพว่าเอ้ยพี่ทำภาคสองต่อทำภาคสองต่อ <laughs> ซึ่งพี่ก็ทำได้ดีทำได้โอเคดีนะเราเดินไปแบบโปรมากนะครับมีความ realistic ซึ่งผมจะเน้นอะไรกับ realistic ทั้งนั้นทั้งที่เป็นเรื่องแต่งนะครับ <laughs> แล้วแต่อยากว่าเนี่ยเรื่องมันก็ดีมากนะครับเพราะนั้นผมก็ให้ ไม่ผ่านกับไอชีสครับ <laughs> พี่หอยผ่านครับ
อะไรวะ
อ่ะ เหลือผมแล้วเนาะ
ใช่ครับคุณเมฆครับ
ผมขอ
คุณจะตัดสินว่าอย่างไรครับผ่านหรือไม่ผ่านครับ
อ่ะผมคอมเมนต์ก่อนนะครับ ชีต พยายามมาก ยอมใจในการที่มันจะพยายามหาเพื่อนชิบหายมากๆ
<laughs> กูเชื่อ
แต่ว่าการแก้ปัญหาของพี่ออยถือว่ามีเคลิ้มบ้างแต่ก็ตบกลับมาได้ บางจุดก็มีจุดที่ไม่เคลิ้มเลยก็เพื่อเล่าช่วงแรกให้จบ แต่ว่าก็จะมีความช็อตนิดนึงตรงที่อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะอธิบายกติกาไม่ได้เคลียร์มาก เนาะว่ามันต้องเล่าให้จบ อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เลยทำให้ต้องมีการด้นต่อ
อืม
ทั้งสองภาค ผมให้ พี่ออยได้1เกมครับผม
เอ๊
พี่ออยชนะ1เกมแล้วนะครับ
พระเจ้าได้เกมกับเขาสักที
พี่ออยไปพักครับขอเชิญพี่แมนครับผม
มาเลยความกดดันก็มาถึงแล้วล่ะ
อืม
เราเป็นคนสุดท้ายของวันนี้แต่ว่าพี่แมนไม่ต้องเครียดเพราะว่านี่คือครั้งแรกของพี่แมนที่ได้มาเล่น
ใช่ครับเพราะผมว่างอ่ะ
ใช่กว่าเราจะแบบมีเวลาจังหวะที่ว่างเพราะอย่างที่บอกตามใจกูเราไม่ใช่เกมสะสมแชมป์เราเป็นเกมที่ถ้าเกิดคุณอยากมาเล่นคุณก็มาถ้าคุณว่างคุณก็มา เราค่อนข้างให้ความอิสระเพราะว่า เราก็มาตอนที่เราอยากมาเหมือนกัน
ใช่ ผมมาเมื่อไหร่ผมก็ว่างนะถ้าไม่มีงานใดๆผมเปิดบินนู่น12
ซึ่งน่าจะจริงๆ12เดือนนี้ใช่ไหม
เดือนนี้
ก็จริงๆอ่อนๆก็นี้แหละน่าจะถ่ายไปสักพักนึงละอะไรอย่างนี้นะครับ เนาะ
แต่ขอยืนตรงด้วยกันไหมยืนตรงด้วยกันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้าเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ
ผมต้องถูกแก้วแล้วก็ใช้โยใช้โยแม่
ใช้โยใช้โย
ใช้โย
สามคำบังคับที่จะต้องเล่าในเรื่องนี้นะครับ คำที่หนึ่งครับ conductor หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะโฟ conductor
วาทยากร
วาทยากรใช้คำไหนก็ได้นะ วาทยากรหรือว่า conductor ก็ได้
conductor แล้วแต่ความสะดวกในการเรียน
อันที่สองครับสถานที่บ้านบอลสถานการณ์ครับนอน
นอน
โคตรง่ายสามคำง่ายมาก
ไอ้โคตรง่าย
สถานการณ์ง่ายมากแต่ว่าจะแต่งยังไงเนี่ยแหละปัญหา
โอเค
คิดไว้ก่อนนะยังไม่เริ่มนะ conductor หรือว่าวาทยากรบ้านบอล นอนสามคำนี้จะแต่งเป็นเรื่องอะไรได้บ้างกับเวลาที่สุ่มมาให้อย่างจำกัด ซึ่งเป็นเวลาเท่านี้นะครับได้ยินเสียงออดเมื่อไหร่ ไอ้นี่เลยแต่ถ้ายังไม่จบเดี๋ยวผมจะบอกว่ายังไม่จบก็ให้เล่าต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ เริ่มครับ ไป
วันนี้มีวาทยากรท่านหนึ่งครับมาโหนักดนตรีมาเพียบเลยนะครับมาบ้านบอลครับเพื่อให้เด็กนอนจากฟังเพลงให้มากยิ่งขึ้นเพลงนี้ครับตื้อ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 ตึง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 ตื้อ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 ตื้ โอ้เพลงเข้ากันกับเด็กมากนะโอ้โหถ้าเป็นเด็กยุคเก่าก็น่าจะรู้กันดีเนอะ เพลงนี้สะใจกับเด็กน้อยจริงๆเด็กน้อยสนุกมากๆไม่ร้องไห้อะไรเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ร้องไห้ด้วย ต่อ
พอเด็กน้อยหลับกันหมดแล้ว
หืมเด็กน้อยหลับ
เล่าต่อเล่าต่อกันนะยังไม่หมด
สนุกไม่แงไม่อะไรเลยโอ้โหเพลงนี้เหมาะกับเด็กมากเลยฮะก็โอ้โห ก็เป็นพวกของ18บวกล้วนๆเลยอะเนี่ยเพลงเนี้ย
อืม
เพลงนี้เพราะจริงๆเพราะจริงๆโอ้โหเพราะว่าใช้โย
ยังได้อยู่เล่าต่อ อืม
ใช้โย โอ้โหเด็กน้อยตื่นมาโอ้โหยกแก้วถามพร้อมกันใช้โย ใช้โย ใช้โย
อ่ะ อ่ะ
เบียร์ช้างเว้ย
โทษนะฮะเด็ก เดี๋ยวนี้เด็กเด็กกินเบียร์เหรอฮะพี่
ไม่ใช่เป็นเบียร์เด็กผมซื้อมา
หมดเวลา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 
ฉันจะหาเพื่อนให้ได้
ตอนนี้ ข้อนี้อ่ะผมเล่าก่อนว่าพี่แมนสามารถเคลียร์คำได้เร็วมาก และเข้าแล้วแบบทุกอย่างมันดูเป็นสถานการณ์เดียวกันได้ง่ายมาก ประมาณไม่เกิน15วิอ่ะได้ละซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากในการเคลียร์คำ สถานการณ์ ก็ โอเค แต่จุดหนึ่งที่ผมเห็นชัดชัดเลยก็คือ การเสริมบทเยอะมาก
อืม
ซึ่ง ก็เป็นจุดที่ทำให้เรื่องมันปูมากขึ้นแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นด้นสดมันเลยทำให้ นึกเรื่องต่อยังไม่ได้อันนี้ผมเข้าใจดีเพราะว่าคนน่าจะเป็นกัน
อืม
แต่ โดยรวมแล้วผมให้ ผมขอให้ยังไม่ผ่านละกันนะครับผมด้วยเหตุผลที่ว่า เรื่องมันเป็นการต่อที่แบบ มันก็คือมันคือดิ้นแต่ว่ายังดิ้นไม่รอดเท่าไหร่ผมเลยยังไม่ให้ผ่านตรงนี้ละกันแต่ว่าโดยส่วนแรกๆอ่ะผมโอเคมากเลยนะคือมันได้แล้ว ต้องลองดูละฮะว่าโฟจะยังไงฮะโฟครับคุณจะให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านดีครับ
โอเคนะฮะเท่าที่ผมฟังมาช่วงแรกๆนี่คือเปิดมาก็แบบเฮ้ย เฮ้ยผมไม่คิดว่าพี่จะมาเวนี้นะ <laughs>
อืม
อยู่ดีก็แบบมีบ้านบอลอ๋อแสดงทำให้พอเรานึกว่าเอ๊ะต้องงานวัดหรือเปล่าแต่พี่เนี่ยถึงแม้พี่ไม่ได้เมนชั่นอะไรแต่เราคิดว่าอยู่คงอยู่งานวัดสักแห่งนึงแหละถูกไหม มันก็จะเป็นแบบอะไรก็ว่ากันไปเขาก็มีบอกนี่ระบุตรงนู้นระบุตรงนี้ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงไม่บอกว่าเรื่องมันจะฟังไม่ค่อยโฟงเพราะเต๋ออยู่นั่นแหละใช่ไหม
คือมันเหมือนว่าในความคิดเราคือเหมือนแบบมันมีบทเสริมพูดที่เป็นแบบว่า เหมือนชัยโยชัยโยเป็นเพลงอะไรเงี้ยมันเลยทำให้
อ๋อ
ในเวลาช่วงแรกๆอ่ะที่มันควรจะได้
อันนั้นเห็นด้วยที่รู้สึกว่ามันจะเสียเวลาไปหน่อยแต่ด้วยที่มันค่อยๆนึกอ่ะพอค่อยๆนึกมันจะไหลไปเองแล้วมันจะทำให้มันตรงเวลาพอดี ซึ่งวิธีนี้โอเค แต่ก็เล่ามาได้ค่อนข้างที่จะแบบ พอค่อยๆไล่ทีละ step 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 กันไปมองว่าคุณพี่ทำได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะนั้นผมจึง
จึง
ผมให้ผ่านครับ
เอาละครับผม กติกานี้นึกว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว
เยี่ยม
อันเนี้ยมันมีหนึ่งผ่านกับหนึ่งไม่ผ่านโพให้ผ่านผมไม่ให้ผ่าน แต่พี่แมนต้องวัดดวงครับ กับการ collab รายการวันนี้ จะเรียกว่า collab ได้ไหมก็ได้แหละเนาะเพราะยังไงดูทรงแล้วกราฟิกกูว่ากูน่าจะคิดออกว่าน่าจะเป็นกราฟิกไหน อ่ะผมมี1กับ2นะครับผม การ์ดตรงนี้ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ ดูกราฟิกน่าจะสวยกว่านะฮะ1หรือ2นะครับ อันหนึ่งมันเป็นผม อันหนึ่งมันเป็นโฟพี่ต้องหาโฟให้เจอ ว่าโฟอยู่ไปไหน ของพี่แมนเล่นเป็นคนที่5เนาะเพราะฉะนั้นผมจะใช้ชุดที่5นะครับเพราะว่าผมถามเนี่ยผมไม่ศักดิ์สิทธิ์ให้เจ้าของรายการถามดีกว่า
เอา
เอาละครับคุณเมย์ครับ ไม่มีก็ผมนะฮะหาผมให้เจอเพราะผมให้พี่ผ่านนะฮะคุณแม่ครับ หนึ่งหรือสองครับ
หรือ
สองครับ
ถ้าเลือกหรือนะครับคุณจะได้ใส่ตรงกลางหน้าผากไม่อีกไปนะครับ
รายการเคยมีแบบให้เหตุผลไหม ว่าทำไมเลือกเบอร์นี้
ผมชอบเลขสองครับ
รายการไม่น่าให้ผมให้เลยละกันนะครับเพราะรายการกู เนี่ยกูดูกูทำตัวเทปหน้าเขาจะไม่โคกับกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่า EP หน้าคือไม่มีคลิปออนก็คืออย่าแปลกใจนะครับมินอมิสติกไม่ collab กับกูแล้วอะไรอย่างงี้
<chuckles>
นะฮะ
แต่ผมจะ save บริษัทไม่ save ปีเทนนะครับ เดี๋ยว
นะฮะด้านหลังมันจะเป็นสีการ์ดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวดูกราฟิกข้างล่างดีกว่าถ้าเป็นสีเขียวคือผ่านนะสิ่งที่คุณได้คือ ครึ่ง สีเขียวผ่านครับผมดูว่าชนะ
เย้
เอาเป็นว่าก็กลายเป็นว่าพี่แมนชนะ1เกมครับผม
เย้
อ่ะ ตอนนี้นะครับผมจบแล้วสำหรับ Win or Fail วันนี้ นะฮะ อ่ะผมว่าไหนๆวันนี้มาแตกแล้วผมว่าผมต้องให้ชีทแล้วล่ะ ชีทครับ
ครับ
วัดดวง ถ้าได้คือได้ถ้าไม่ได้คือไม่ได้แต่ คนในนี้จะต้องโหวตครับผมว่าจะให้ชีทได้โอกาส second chance หรือเปล่า อ้าว5คนครับไม่รวมผมแล้วกัน โฟโหวตได้นะ
กูโหวตได้ด้วยเหรอโอเค
จะให้ชีทเล่น second chance ในการเล่น1หรือ2หรือไม่หนึ่งถ้าให้ให้กดเลขแทนถ้าไม่ให้ไม่ต้องกดนะครับ1 2 3กดได้เลยครับ โอเค ถือว่าได้นะครับผม อ่ะชีตเล่นเป็นคนแรกเนาะเพราะฉะนั้นชีตจะใช้ชุดที่1นะครับ
อ่าฮะ
คำถามเดียวกันกับโฟเลยครับถามเองแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ1หรือ2ครับ
หมายเลขหนึ่งครับ
และ ต้องหา โฟละกัน นะคะสีเขียวคือโฟสีแดงคือเมฆนะฮะ หมายเลข1คุณเลือก สีเขียวครับถือว่าได้ครับ
เย
เย
ผม
้
้
อ่ะ สรุปนะครับผมทุกคนวันนี้ อ้าววันนี้กูแจกเกมกูแจกแต้มอีกอ้าวได้กันไปคนละ1เกมเลย
เย
เย้
เย้
ขอฝาก2อย่างแล้วกันหลักๆนะครับ เคยูอยากจะเล่านะครับของกลุ่มของพี่เซอร์ด้วยนะครับผม เนาะก็คือเขาทำเกมที่ชื่อว่าเรื่องต้องสร้างนะครับผมไปดูกันได้สนุกสนานนะครับผมรายการสั้นๆไม่ถึง10นาทีไปดูกันได้แล้วก็ฝากรายการ1กับ2ด้วยนะครับผมที่เราเอาวิธีการตัดสินเขามานะครับผมเกมนี้ง่ายมากครับผมเลือกแค่ว่าจะเล่นเลือกเบอร์1หรือเบอร์2เปิดเจออะไรก็ได้อันนั้นไปนะครับ ของรางวัลมีทุกอย่างตั้งแต่สกกระเบือยันรถ1คันนะครับผม ใครสนใจก็รอติดตามเนาะที่ลิงก์ที่ของ FourtyTV นะฮะ linktr.e/40tv44 แล้วเราขอทำการปิดกองวันนี้นะครับผมสำหรับเกมตามใจกูวันนี้ลาไปก่อนง่วงแล้วบาย
บายตึ๊ด
ใช้คำว่าปิดกองเลยนะ
มี
กลับมาอีกครั้งครับกับเกมยาจบ Who Doesn't Want to be a Billionaire โอ้138 บาทครับผม
โอ้บินนี้138ก็เป็น404
404ลบ มันเป็นเงินฝากครับผมลบอีก100ครับ